ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การเดินทางด้วยวิธีใหม่ๆ จะทำให้พบเจอเรื่องราวที่ต่างออกไป แม้เส้นทางที่เลือกไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ค้นหาหนทางใหม่ๆไปด้วยกัน Go!
ชีวิตเราต้องเร้าใจ Corolla Altis S Sport.
จริงๆแล้วนะคะในช่วงเดือนเมษายนของเรานะคะ จะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดและในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีเทศกาลหนึ่งค่ะที่ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมชมชอบกันมากๆเลยเพราะด้วยความที่ร้อนที่สุดเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดการ เล่นน้ำกันนะเขาก็เลยจัดตั้งเป็นเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ แล้วก็มีการเล่นน้ำปะแป้ง และแป้งที่เรารู้จักกันนะคะ นั่นก็คือดินสอพองค่ะใบตองเนี่ยจะพามารู้จักกับดินสอพอง แล้วก็กระบวนการค่ะทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามันมีความเป็นมายังไงนะคะเขาบอกว่าดินสอพองที่ดีที่สุดและขุดได้เยอะที่สุดนะคะ มาจากที่นี่ค่ะ จังหวัดลพบุรี ตอนนี้นะคะใบตองก็นัดพบกับป้าน้อยเอาไว้ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ดินสอพอง หมู่บ้านหินสองก้อนค่ะ นี่ก็เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองที่นี่นะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าดินสอพองที่ลพบุรีเนี่ยเยอะที่สุดดีที่สุดใช่ไหมคะแม่น้อย
ใช่ลูกเพราะมีที่เดียวในประเทศไทย ที่อื่นเขาไม่มีดินตัวนี้ที่จะทำมาลูก
ค่ะเขาบอกว่าดินสอพองเนี่ยเอาไปละลายน้ำบีบมะนาวใส่แล้วพอกหน้ารักษาสิวนี่สรรพคุณดีขนาดนั้นเลยจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ลูกเวลาเด็กหัวโนเงี้ยเขาก็จะเอามะนาวบีบแล้วก็มาโปะไว้มันก็จะยุบลูก
ค่ะ มีสรรพคุณเยอะค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปรีบไปทำดินสอพองกันดีกว่า
จ้า
รอบๆบ้านแม่น้อยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าจะมีกองดินเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายค่ะ แล้วเช้าๆแบบนี้ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาทำเป็นกิจวัตรเลยเขากำลังทำอะไรอยู่คะแม่น้อยนี่
บางคนก็หยอดแล้วก็ไปกองลูก
รอบๆบ้านแม่น้อยเนี่ยก็คือจะมีชาวบ้านจากที่อื่นเนี่ยมาช่วย
คือเขาก็จะทำเป็นของใครของมัน เราจะแบ่งกันทำลูก บางคนเขาไม่ได้อยู่แถบนี้แต่เขาไม่มีสถานที่ทำเราก็จะแบ่งกัน ว่าคนนี้เอาตรงนี้นะ คนนี้เอาตรงนี้นะ ก็จะแบ่งกันไปอย่างเงี้ยลูกทั้งตลอดแถวอะลูก
อ๋อ แล้วก็จะทำแบบนี้ทุกๆวัน มากรองมาหยอดทำเป็นก้อน
แต่ถ้าเป็นดินตุ่มเขาจะนิยมแค่ช่วงสงกรานต์เพราะนั้นจะไม่มีคนทำแล้วลูก
แต่วันนี้แม่น้อยทำให้ดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ลูกได้
โอเค
<laughs> อันนี้เขาเรียกหยอดดินแผ่นลูกเข้าโรงงาน
หยอดดินแผ่นเข้าโรงงานนะคะ
จ้ะ
ขอลองทำได้ไหมคะแม่น้อย
ได้ลูกได้ได้
ขอลองทำได้ไหมคะ
ได้
ไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ ที่แม่น้อยทำโปะโปะโปะลงไปนะคะ เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดอยู่พอสมควรค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมดินนี้ได้เลยเมื่อกี้ครั้งแรกที่ใบตองโปะลงไปนะคะ กระจายโดนของอันอื่นเต็มเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้คือบ่อเนื้อลูก เดี๋ยวเราก็จะแยกกรวดกับเนื้อเนี่ยในบ่อกองนะลูกมันกรวดมันก็จะนอนอยู่ข้างบนโน้น
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำดินน่ะที่เป็นขาวๆก็จะมาอยู่นี่
อืม
แล้วเราก็จะเอาหางเครื่องตัวนี้ดูดทั้งเนื้อทั้งน้ำเนี่ยเข้ามาในบ่อนี้ เพื่อให้ตกตะกอนลูก
ค่ะ
ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะเนื้อดินก็จะนอนเป็นอย่างนี้แล้ว น้ำใสก็จะอยู่อย่างนี้
อ๋อ
ป้าก็จะดูดน้ำใสเนี่ยลงไปในบ่อเหมือนเดิม
ค่ะ
จนกว่าจะเต็มเหมือนบ่อนู้นนะลูก
ก็คือจะเป็นดินเต็มๆทั้งบ่อเลย แต่ว่าเราก็จะมีการเวียนกันอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่เช้ากับเย็นจะกองเช้ากับเย็นเพื่อแยกกรวดกับเนื้ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวแม่น้อยจะลงบ่อให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะกองให้ดูลูก
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดินที่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแม่น้อย
ใช่ลูก
กี่วันคะกว่าจะได้เป็นแบบนี้แม่น้อย
3 วันลูกกว่าจะได้มาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนี่มันพร้อมหยอดแล้วลูก
อันนี้ก็คือพร้อมหยอดแล้วนะคะ ดินจะมีความนุ่มละเอียดเนียนมากนะคะ จับไปอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เจอเม็ดกรวดเม็ดทรายไม่เจออะไรเลยค่ะโอเคเดี๋ยวแม่น้อยก็จะตักเอาไปหยอดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
แม่น้อยทำมากี่ปีแล้วอะคะ
30 กว่าปีแล้วลูก
30 กว่าปีแล้วคือเราก็สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมา
จ้ะ น่าจะรุ่นที่ 5 แล้วมั้งเนี่ย
อ๋อรุ่นที่ 5แล้วเหรอคะประมาณกี่ชั่วโมงคะแม่น้อยจนกว่าจะแห้งอะค่ะ
ถ้าแห้งจริงๆอ่ะ2 วันลูกถึงจะแห้ง
อ๋อถ้าแห้งจริงๆต้องตากไว้2วัน
ใช่ลูก
และนี่นะคะก็คือ การทำดินสอพองทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงเป็นแบบนี้ที่เอาไปใช้งานได้แล้วนะคะแต่นอกจากประโยชน์นะคะที่เอามาประทินผิวผสมเครื่องสำอางผสมธูปผสมเครื่องเรือนต่างๆแล้วเนี่ยยังเอาไปใช้ประกอบอาหารด้วยค่ะแต่ว่าประกอบยังไงนั้นเดี๋ยวให้แม่น้อยพาไปเดี๋ยวทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนละกันค่ะ ตอนนี้นะคะแม่น้อยก็พาใบตองมาที่ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะและด้านหลังนะคะ ก็เป็นชมรมแม่บ้านกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาค่ะ แม่น้อยเนี่ยบอกว่าดินสอพองเนี่ยประกอบอาหารได้ แต่ประกอบยังไงเนี่ยก็คือที่นี่เนี่ยเขามีการทำไข่เค็มค่ะ แต่ที่นี่เห็นแม่น้อยบอกว่ามันจะพิเศษกว่าที่อื่น เพราะว่าไม่มีที่ไหนทำ
เพราะว่าเขาจะเอาดินสอพองมาพอกเปลือกไข่ให้มันขาวลูกและไข่ข้างในอ่ะจะไม่เค็มมาก
ค่ะ จะไม่เค็มมาก
ใช่ลูก
จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูเขาทำกัน อันนี้ก็คือเป็นไข่เค็มที่ทำจากดินสอพอง อันนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีเกลือมีดินสอพองก็มีน้ำเปล่าเอาดินสอพองแช่น้ำไว้ให้มันนิ่มแล้วก็เอาเกลือมาใส่แล้วก็คนคนให้มันเป็นลักษณะเนี้ยให้มันข้นให้มันจับลูกไข่ผสมกันเสร็จแล้วเราก็เอาไข่ลงไปใส่คือใส่ไว้แล้วเราก็จับขึ้นตอนนี้เราก็จะเอาขี้เถ้าแกบมาห่อหุ้มไว้
ค่ะ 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 อ๋อ ก็คือเป็นการห่อเอาไว้
ห่ อไว้สมมุติเราตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็จะไหลออกจากลูกไปเรื่อยๆมันก็จะไม่เค็มไม่สม่ำเสมอแล้วเราห่อไว้มันก็จะได้
ค่ะ เพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิรักษาความเค็มของมันเอาไว้กี่วันคะถึงจะ
ใช่ 3 วันนับแต่นี้3 วันเริ่มเป็นไข่ดาวมันจะออกเค็มนิดๆถ้าเลยจาก7 วันไปแล้วเราต้องรอถึง22 วันแล้วก็เอามาล้าง
ค่ะ
แล้วก็ต้มมันก็จะเป็นไข่เค็มแบบที่เราใส่ฉลอม
เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปชิมกัน นี่มีตาประทับด้วย อันนี้คือประทับไว้ว่าพันปจว
ค่ะ พันปจวคือเราจะรับผิดชอบทุกลูก
จากที่ผ่าไปแล้วนะคะ ลักษณะไข่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่ได้แดงมาก ไม่มีกลิ่นเค็มเลยค่ะ แต่เป็นกลิ่นไข่ เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมันค่ะ ไม่ได้เค็มมาก รสชาติอร่อย สมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ที่เขาบอกมานี่ ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านแล้วล่ะค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือประโยชน์ของดินสอพองนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะเอามาประทินผิวบำรุงผิวพรรณยังเอามาประกอบอาหารได้ด้วยอย่างไข่เค็มแบบนี้นะคะ แต่ที่ลพบุรีค่ะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่าใบตองเนี่ยยังมีอีกที่หนึ่งที่จะต้องไปค่ะ แต่ว่าก็ต้องขออุดหนุนสินค้าของแม่บ้านที่นี่ก่อนนะคะ ไข่เค็มชูค่ะ เย้ ระวังแตกค่ะระวังแตก <laughs> ตอนนี้นะคะใบตองก็ออกจากตัวเมืองมาประมาณ 25 กิโลค่ะ แล้วก็อยู่ที่วัดไลค่ะ ไม่ใช่การตั้งคำถามนะคะ วัดไลนะคะ ก็สะกดสระไอ ลอลิง แล้วก็ยอยักษ์กรันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีความพิเศษค่ะ ตรงที่ว่าเป็นวัดเก่าแก่ค่ะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เพราะว่ามีตั้งแต่สถาปัตยกรรม รวมถึงภาพจิตรกรรม แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังเขาอนุรักษ์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูความสวยงามและวิจิตรของที่นี่กัน แต่ก่อนนะคะวัดไลเนี่ยเขาเกิดไฟไหม้ขึ้นมาค่ะทำให้เรื่องของข้อมูลนะคะแล้วก็ประวัติความเป็นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะคลุมเครือค่ะไม่ชัดเจน แต่ว่าก็ได้มีการบูรณะจนกระทั่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ ด้านหลังของใบตองก็คือวิหาร 9 ห้องค่ะสันนิษฐานนะคะว่าที่เขาเรียกว่าวิหาร 9 ห้องก็เพราะว่าถ้าหากว่าเรามองด้านข้างนะคะเราก็จะเห็นเป็น 9 ล็อกคงจะเป็นการเรียกเพื่อวัดขนาดความยาวหรือว่าความกว้างของวิหารที่นี่นั่นเอง ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะคะเนี่ยก็คือรูปสลักหินค่ะ ซึ่งมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยว่าด้วยเรื่องราวของทศชาติชาดกของพระพุทธเจ้านะคะนั่นก็คือเรื่องราวก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะ ความสวยงามของที่นี่ ด้านในของวิหาร 9 ห้องเนี่ยก็ยังมีพระประธานองค์ใหญ่ค่ะที่เป็นเคารพบูชาของที่นี่นะคะก็คือพระศรีอริยะค่ะรวมถึงพระพุทธรูปด้านในรอบๆนะคะจะเห็นได้เลยค่ะว่ามีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือเหมือนใบหน้าคนจริงๆอะนะคะมีโหนกมีกรามมีสันมีจมูกคือและแต่ละองค์นะคะก็ไม่เหมือนกันค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือด้านหน้านะคะเป็นรูปสลักหินแบบนูนสูงค่ะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องราวของทศชาติชาดกแล้วเนี่ยเรายังเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือศิลปะแบบละโวค่ะซึ่งสังเกตได้จากหน้าตาแล้วก็เครื่องประดับที่สวมใส่นะเพราะว่าเห็นแล้วก็ดูได้ทันทีเลยค่ะว่ามันเป็นละโวแน่นอนค่ะตองว่าวัดไลนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจะแวะมาชื่นชมความงามนะคะตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ที่เขารักษาเอาไว้ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือจังหวัดลพบุรีไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะมันก็จะทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นมาเป็นไปเห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงผลลัพธ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนเที่ยวในรูปแบบไหน มันก็จะเติมเต็มประสบการณ์ที่ดีให้กับเราค่ะและนี่แหละค่ะก็คือการเดินทางมาจังหวัดลพบุรีของใบตองเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอกับจุดหมาย Go.